จานนี้กบบอกว่ากบอยากจะนำเสนอมากๆเลย เพราะว่ามันอร่อยมากๆ มันคือปลากระพงทอดผัดกะปิตะดา ตอนนี้นั่งอยู่นี่นะ หอมมากๆ ไม่ได้แปลว่าหอมแค่กะปินะ ในส่วนของเครื่องเทศเนี่ย กบจะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมแล้วก็มีใบมะกรูดด้วย เดี๋ยวมาแนะนำวิธีกัน คือเริ่มต้นเนี่ยกบไปดูคาแรงกับพี่จอง แล้วเขาไปเที่ยวใต้ใช่ไหม แล้วก็แวะร้านอาหาร แล้วที่ร้านอาหารเขาสั่งปลากระพงผัดกะปิเนาะ แล้วเขาบอกอร่อยมาก เพื่อผู้ชายกบทำได้ กบก็เลยไปเอาปลากระพงมานะคะ ปลากระพงหนึ่งตัว แล่หั่นเป็นชิ้นยาวๆนะ แล้วผสมแป้งทอดกรอบนะคะ แป้งทอดกรอบของเรานี่กบใช้ครึ่งถุงเล็ก แล้วก็น้ำแล้วก็เกลือนิดนึงนะคะ มันจะช่วยให้ปลากรอบนานขึ้น คนๆเอาปลาลงไปเคล้าแล้วก็ทอดให้เหลืองกรอบสะเด็ดน้ำพักไว้ แล้วเราก็จะโขลกสิ่งที่เราจะโขลกด้วยกันมีตะไคร้ซอยนะคะ หอมแดง กระเทียม พริกขี้หนูสวน และกะปินะ อันนี้สูตรกบนะ เพราะฉะนั้นบางคนจะเอากะปิละลายน้ำใส่ทีหลัง อันนั้นไม่ว่ากัน สูตรใครสูตรมัน เดี๋ยวเรามาแนะนำกัน โขลกห้าอย่างนี้เข้าด้วยกันนะคะ พอเข้าด้วยกันเสร็จ ตั้งกระทะ แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำมัน คั่วคั่วคั่วตัวเครื่องแกงที่เราโขลกไว้เนี่ยให้หอม คั่วเสร็จแล้วนะคะ เติมจังหวะนี้เติมน้ำลงไป เติมไปสักประมาณเกือบเกือบครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็จะใส่เข้าไปเนี่ยจะมีน้ำตาลปี๊บและน้ำมะขามเปียกนะคะ เอ่อ น้ำตาลปี๊บกับกะปิได้ใช้อัตราส่วนเท่ากัน คือหนึ่งช้อนโต๊ะ ในส่วนของน้ำมะขามเปียกเนี่ย กบจะใส่เยอะนิดนึงประมาณช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ สูตรอื่นอาจจะไม่ใส่แต่อันนี้เป็นเคล็ดลับกบเลย คือการที่ใส่น้ำมะขามเปียกเนี่ย มันจะมีรสแฝงให้มันออกเปรี้ยวอมหวานนิดนึง มันจะอร่อยมากๆนะคะ คือมันจะไม่แบบเค็มโดดหวานโดด จะมีเปรี้ยวอมหวาน เพราะเราจะไม่ปรุงรสอื่นแล้วนะ เรียบร้อย คนจนน้ำตาลเปรี้ยวลายชิมรสนิดนึง มันจะออกที่แน่คือจะหอมเครื่องเทศสุดๆนะคะ เผ็ดนิดๆ เค็มหน่อยๆ หวานนิดๆ แล้วก็จะมีเหมือนจะซ่อนความเปรี้ยวอยู่ข้างใน แต่ความเปรี้ยวจะต้องไม่โดดออกมานะ และนำปลาของเราเนี่ยที่เราทอดแล้วลงไปแช่นะคะ พอแช่น้องเรียบร้อยแล้ว ปลาเนี่ยเขาทอดเขาจะดูดซับน้ำซอสเข้าไปหมดเลย ผัดจนแห้งนะ แล้วโรยด้วยใบมะกรูดซอยนะคะ มีลูกโดดให้สำหรับคนที่อยากทานเผ็ดนะ แต่จริงๆในตัวเครื่องเนี่ยมันก็เผ็ดสำหรับกบแล้วแหละ นี่ จริงๆแล้วตอนนี้หอมมากๆและน้ำลายหยดลงไปสามติ๋ง นะ อันนี้นะคะ เครื่องแกงตำหยาบๆก็พอเราต้องการให้รสสัมผัสของ ตะไคร้หอมแดงกระเทียมออกมา หอมมาก ทานนะ หอมตะไคร้ หอมตะไคร้มากๆหอมใบมะกรูดมากๆแล้วปลาที่ทอดแล้วอ่ะจะมีความ หนึบๆนุ่มๆจานนี้อร่อยมากๆและไม่เหม็นกะปินะคะไม่ต้องกลัวอร่อยเลย